ทางไปรีสอร์ทพิเชษก็ มีแต่ปลูกผักออร์แกนิกค่ะ เดี๋ยวเองก็จะไปดูรีสอร์ทกันว่า รีสอร์ทพิเชษแกเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเนาะว่า เขาทำยังกันไหนนี่รถแกก็อยู่ขั้นข้างหน้านะคะ แกนำทางไปค่ะ มีโอกาสต้องมาได้พักเลยค่ะ วันนี้มาแบบปุ๊บปั๊บทัวร์นะคะ ถึงแล้วค่ะ รีสอร์ทพิเชษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า รีสอร์ทพิเชษเขาเป็นยังไงค่ะ ก็บรรยากาศได้เลยค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้มีผู้บุกรุกครับนังครับ มีผู้บุกรุก จากแดนไกลปุ่นนะครับผมก็ถามมาแล้วนะผู้บุกรุกนะครับ
เนี่ย
ผู้บุกรุกครับ
เนี่ยเจ้าของรีสอร์ทค่ะ
เชิญครับเชิญครับ เรื่องครับด้านโน้นก็คือผาซ่อนแก้ว ด้านโน้นผาซ่อนแก้วครับนั่นฮะ
เดี๋ยวคนเป็นพูลวิลล่าด้วยใช่ไหมคะพี่เชษฐ์
ครับเป็นผู้วิลล่า ขอขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเจ้าของนะครับเด้อ
<laughs>
ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตครับครับ
มีพูลวิลล่าด้วย
วิลล่า
นี่ค่ะ
ณชาณชาไปขอกุญแจแม่บอกพ่อเปิดปั๊มน้ำเลยหรอก
นี่ ไหนวัดผาซ่อนแก้วค่ะพี่เชษฐ์
ผาซ่อนแก้วอยู่บนครับ
นู้นตรงทะเลหมอก
หมอกกินอยู่ครับแม่นครับ
ตรงทะเลหมอกใช่ไหมคะ วินามาถ้าเกิดแบบ
มามาครับ
มีพูลวิลล่าเนี่ย
เชิญครับเชิญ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  เชิญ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 
ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
บ่แพงครับ
ใช่
มีผู้บุกรุกครับสงสัยที่ขอดูดคลิปเพิ่นละเบื้องอาการ
<laughs>
นี่ครับกันนี่เป็นสามชั้น
โอ้ค่ะ
สามชั้นนะครับ
นี่ค่ะพี่นี่เจ้าของรีสอร์ทพารีวิว
นอนนอนนอนนำได้ปะเนี่ย นอนนำได้ปะ
อืม
ที่ไหนเจ๊นี่เพื่อนครับเพื่อน
ค่ะ นี่ค่ะ ขออ่า
ได้เลยได้เลย ได้เลย
เอ้ย หนูชวนชวนพี่ข้าวมาสิ
หาพี่ข้าวเด็
ชวนพี่ข้าวชวนบีบีมาบีบีอยากมาละ
อันนี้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 นี่เจ้าของมันครับนี่ผู้ดูแลครับ แม่มาครับนี่ภรรยาครับ
สวัสดีค่ะเจ้า
ภรรยาครับ เป็นน้องของผู้นาบูดอยู่บ้านครับ
เจ้าของรีสอร์ท <laughs>
นี่บูดสองครับนี่ผู้บูดสองครับ ครับ มาเชิญเชิญเชิญขอขอ
พี่เชษแกก็ใส่ได้ เจ้าของรีสอร์ทไปได้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตอยู่ข้างบนนะครับคุณแรกครับ
<laughs> นี่ค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
รีวิวตามไปเลยค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยครับนะฮะ เชิญครับเชิญครับเชิญ
ไม่เป็นไรช่องช่อง ช่องหนูยิ้มนี่ original เนาะ
นั่นบอก ครับ เชิญครับเชิญ
ค่ะพารีวิวรีสอร์ท
แทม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 
โอ้สวยมากเลย
โน่นครับผาซ่อนแก้ว
อืม นี่ค่ะ
ผาซ่อนแก้วครับนี่ทุ่งกังหันลม
แล้วก็จะให้เจ้าถิ่น
กังหันลม
พารีวิวพาดู
ผู้บุกรุกมาจากไหนครับ
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราชครับเจอวันครับสิทธิ์สิทธิ์ผู้พี่
ใช่ค่ะ
มายามสิทธิ์ผู้น้องนะฮะ
ใช่
โทรศัพท์ผู้ละเครื่องครับโลกยุคใหม่นะคุยกันไปนั่ม
<laughs> ถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วก็เอาไปบอก
วันนี้ก็มามารีสอร์ทมาเยือนรีสอร์ทพิเชษค่ะ
ครับ มายามบ้านซะ
ใช่
มายามบ้านอายบ้านไส้ซะ นะครับ
เดี๋ยวก็จะต้องได้มาพักเลยค่ะเพราะว่า
ยามบ้านอายบ้านไส้ มามาครับมาครับ
รีสอร์ทพิเชษนี่มีมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
อันบ่แม่นของอายของข้าเจ้า
โอ้
ของข้าเจ้าบ่ได้มาขอไทยซื้อเด้อน่ะ
โอ้ใช่ไหมน่ะ
ไปอ่ะหน้าผมไม่ใส่ล่ะ ว้าว
นี่ค่ะนี่ข้างใน
เชิญครับเชิญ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  นะขออนุญาตนะครับ
อุ้ยนี่มีอ่างส่วนตัวด้วยค่ะ
หุ่นนา หุ่นนาหุ่นนานะครับ
นี่ค่ะ
เอ้า
ตื่น
หนูยิ้มว่าไงอ่ะ
หนูหนูยิ้ม
หนูยิ้มว่านี่ติหนูยิ้มอ่ะหนูยิ้มบอกแม่เดี๋ยวหนูยิ้มอ่ะ
หนูยิ้มนอนไหม
หนูยิ้มหนูยิ้มหนูยิ้ม หนูยิ้มบอกว่าครูเขาก็เป็นเบิดแล้วพยาบาลก็เป็นเบิดแล้วหยุดเรียนมือเดียวบ่เป็นยัง
อุ้ย มีมีอันนี้แบบ
นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรือนะเจ้าของคนอยู่ในห้องน้ำก่อน
โอ้ค่ะ
นะ พาไปเบิ่งเรือนะ
พี่เชษมีกี่หลัง
เอาน้องสาวฮะ
มีกี่หลังค่ะพูลวิลล่า
หลังเดียวครับขับสามสั้นหลังเดียวนะครับนี่
โอ ก็ถือกล้องคนละตัวเลยค่ะ
ครับที่ของคนละโตครับพวกเบอร์เจ้าของนั่นหมด
<laughs> บรรยากาศยังดีเลย
นี่ครับ ตอนนี้
อืม
ตั้งสีครับผู้รับเหมาสีรายใหญ่แห่งโคราชเลยครับกำลัง กำลังเบิ้งให้ว่าของไอ้เฮสี นะ อันนั้นผาซ่อนแก้วพี่ผาซ่อนแก้ว ครับเลี้ยงสั้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ
โอ
เลี้ยง้สั้นอยู่ทางนี้ครับนี่ทุ่งอาหารล่มครับ
นี่ค่ะ อันนี้แกก็ต้องได้พาเที่ยวเลยค่ะ
ครับ
พาเที่ยวพาทัวร์นะคะวันนี้
อืมฮะ ขอบคุณสิทธิพี่ครับนะครับสิทธิพี่ เจ โอ วัน ธรรมยามฮอดเฮือนฮอดซ่านฮอดบ้านครับ
ค่ะแกก็ถ่ายคลิปของแกไป
หยุดไปก่อน หยุดไป
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนชั้นที่สองค่ะ แต่แบบ วิวอย่างดีเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดอันนี้วิววิวตรงที่นอนนะคะนี่ค่ะ
ทีม เจ โอ วัน มาราคาพิเศษหมด
นั่น
บอกไปเลย
ทีม เจ โอ วัน Official หรือ เจ โอ ทู นี่ราคาพิเศษ
นี่นี่เคยเคยเคยเห็นบ้านติดแก๊สไหม บ้านติดแก๊สเนี่ยนะบ้านประหยัด
โอ้
ติดแก๊สติดแก๊ส
นี่เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นติดแก๊สนะคะ
ติดแก๊สครับติดแก๊ส
เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงค่ะ
ครับ
โอ้ยโซฟา โซฟาแบบ
ของนั้นมีคนสิงความได้หรอ
ใช่ค่ะ
คนสิงยังใน ครับมาจะโตครับเขามาพักได้เลยครับเพราะว่า มีอุปกรณ์ครบเลย
อันนี้ก็อีกห้องนึงค่ะ อู้สวย
ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องผมนะครับฝากช่อง เอาเชษสังเกตข่าวครับช่องน้อยๆครับหัวลานลานปากเตยเขาเอิญหัวลานลื่นคู่นะครับขอบคุณช่อง หนูยิ้มนะครับ เจ โอ วัน มาเยี่ยมสิทธิ์น้อง เจ โอ ทู นะครับมาเขาคอครับหาที่พักบ่ได้บ่มีที่พัก ขึ้นมากครับบ่มีหมองกินเขามาแวะอยู่บ้านนะฮะแต่จะพาไปกินที่บูดโภชนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บที่สุด
อร่อยค่ะ ไปกินมาแล้ว บูดโภชนา
ตายถึงให้ได้กัน
<laughs>
ไปครับเดี๋ยวเราไปไปเบิ้งเรือกัน
ค่ะเดี๋ยวไป
ไปเบิ้งเรือทั้งเขาคอ
ไปชมคลิปต่อไปเนาะไปดูเรือเรืออะไรฝนก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าเราเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ ไปเบิ้งเรือไปเบิ้งเรือรบ
ไปค่ะ